สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ งบบาน 8 หลัก จ๊ะจ๋านำเงินเก็บทั้งชีวิต สร้างบ้านเขาใหญ่ให้ครอบครัว เผยแล้ว ท้องหรือยัง ไม่ใช่เรือนหอจ๊ะจ๋านำเงินเก็บทั้งชีวิต สร้างบ้านเขาใหญ่ให้ครอบครัวแม่และยาย งบบานปลายไปถึง 8 หลัก เผยแล้ว ท้องหรือยัง จ๊ะจ๋าพิมรตาเผยว่า บ้านที่เขาใหญ่ไม่ใช่เรือนหอแต่อย่างใด แต่เป็นบ้านที่ตัวเองสร้างไว้ให้ครอบครัวได้อยู่อาศัย เวลาที่ต้องการจะพักผ่อนที่ต่างจังหวัด โดยที่เลือกสร้างที่เขาใหญ่ เนื่องจากเจ้าตัวไปบ่อยมาก เพราะจิ๊บวสุมีบ้านอยู่ที่นั่น และรู้สึกว่าอากาศที่นั่นดีมาก จึงอยากให้ครอบครัวได้มาสัมผัสบ้าง จ๊ะจ๋าเผยว่าได้นำเงินเก็บที่มีทั้งชีวิตมาซื้อที่จำนวน1ไร่ และสร้างบ้านให้กับครอบครัว โดยตอนแรกวางงบไว้ที่ประมาณ 6 ล้านบาท แต่ตอนนี้บานปลายไปถึง 10 ล้านบาทแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยในปลายปีนี้ เพราะสร้างมาได้ 2 ปีแล้ว สาวจ๊ะจ๋าบอกอีกว่านี่คือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ และมีมูลค่ามากที่สุดในชีวิตที่มอบให้กับครอบครัว ซึ่งทุกคนแฮปปี้มากที่จะได้อยู่บ้านหลังนี้ เจ้าตัวก็ดีใจเพราะอยากให้ทุกคนได้อยู่อย่างสุขสบาย ทางครอบครัวบอกว่าหากบ้านหลังนี้สร้างเสร็จแล้ว ตอนที่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ก็อยากให้สาวจ๊ะจ๋าจัดงานแต่งงานกับพี่จิ๊บไปพร้อมกันเลย โดยสาวจ๊ะจ๋าบอกว่าได้คุยกับพี่จิ๊บไว้แล้ว เขาก็โอเคสำหรับฤกษ์ก็จะเลือกตามที่ทุกคนสะดวกที่สุด ซึ่งนอกจากครอบครัวแล้วก็จะเชิญเพื่อนสนิทมาด้วย แต่จะเป็นเมื่อไหร่ยังไง รออัปเดตอีกครั้ง ส่วนที่ชาวเน็ตเริ่มสงสัยกันแล้วว่าสาวจ๊ะจ๋าตั้งท้องหรือเปล่า เนื่องจากช่วงนี้ดูใบหน้าอวบอิ่ม มีน้ำมีนวลมากกว่าปกติ เจ้าตัวก็เผยว่า ตอนนี้ตัวเองกำลังเตรียมตัวที่จะมีน้อง เพราะเพื่อนๆรอบตัวมีลูกกันเยอะมาก เลยมีการบำรุงตัวเองเต็มที่ทั้งอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อให้ลูกติดไวๆ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มา ยืนยันว่าไม่ได้ถือเคล็ดท้อง3 เดือนแล้วค่อยบอก ถ้าท้องทุกคนได้รู้ตั้งแต่วันแรกแน่นอน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องข่าวดังหวยเด็ดค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ